สวัสดีค่ะ ชื่อวิไลโชติพันธ์ค่ะ วิเชื่อพระเจ้าปีคศ 1999 นะคะ วิเชื่อพระเจ้าผ่านการประกาศของพี่น้องคริสเตียนกลุ่มหนึ่งในบริษัทที่ทำงานอยู่ ตอนนั้นเราเป็นพนักงานใหม่นะคะ แล้วเจ้าของบริษัทก็เป็นคริสเตียนนะ หลังจากที่ไปทำงานไม่นานนะ เราก็มีโอกาสได้รู้จักกับคริสเตียนกลุ่มนี้ เขาก็มีโอกาสได้เข้ามาพูดคุยทำความรู้จักกับเรานะ เป็นการรู้จักที่เรารู้สึกว่าประทับใจนะ เขาพูดจาดี เขาอารมณ์ ดูอัธยาศัยดีกับเราเป็นกันเองนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าได้รู้จักกันมากขึ้น หลังจากนั้นไม่นานเขาเองก็มีโอกาสได้ นัดเราถามเราว่าเย็นนี้ว่างไหมอยากจะคุยด้วยนะคะ ในส่วนตัววิเองก็ไม่ได้ไปไหนก็ตอบตกลงนะคะ หลังจากที่เราได้นั่งคุยกัน เขาก็พูดเรื่องราวพระเจ้าให้เราฟังว่าเขาเป็นคริสเตียน เขาเชื่อในพระเจ้า เราก็ยังไม่ได้เข้าใจนะคะ แล้วก็ บอกเราว่า เนี่ยพระเจ้าเป็นเจ้าของจักรวาลเจ้าของโลกนี้นะคะ เจ้าของโลกนี้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้รวมถึงตัวเราทุกคนบนโลกนี้ด้วยมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้มาจากพระเจ้านะคะ ในส่วนตัวพอฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราและเราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่เราก็รู้สึกมีความเชื่ออยู่ว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยบังเอิญนะคะ มันก็มีเหตุและผลที่เขาพูดให้เราฟังว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นคนบาปนะ ถ้าเราเองไม่รู้จักกับเจ้าของสวรรค์เราจะไปสวรรค์ได้ยังไงนะคะ และเราก็เชื่อว่า และวิเองก็เชื่อนะคะว่าเราก็เป็นคนบาปคนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งถ้าเราตายไป เราก็ไม่ได้ไปอยู่กับพระเจ้า ถ้าเราเองไม่รู้จักกับเจ้าของสวรรค์ นี่คือสิ่งที่เราเกิดความเขาเรียกว่าความกลัวเกิดขึ้น ทำให้อยากรู้จักกับพระเจ้าในเวลานั้นขึ้นมาเลย เมื่อฟังคำพยานเสร็จวิตัดสินใจต้อนรับพระเจ้าทันทีเลย พอต้อนรับพระเจ้าเสร็จ เราก็มีความรู้สึกว่ามีความตื่นเต้นอยู่ในใจ มีสันติสุขเกิดขึ้น มีความยินดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในจิตใจ แล้วก็มีโอกาสนะคะได้ไปโบสถ์วันสัปดาห์ต่อไปตัดสินใจไปโบสถ์ทันทีเลยนะคะ ผ่านไป1เดือนเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันพุธนะที่เราเองไปทำเข้ากลุ่มแคร์กัน แล้วก็เราก็มีโอกาสได้วางมืออธิษฐานเผื่อ ชีวิตนะคะ อยากให้พระเจ้าอวยพรให้เขาได้รับการอวยพรจากพระเจ้าที่จะสามารถเลิกบุหรี่ได้ แล้วก็ จำได้ว่าพอเราอธิษฐานเผื่อเสร็จทำแคร์เสร็จ เราก็กลับที่พักตื่นเช้ามาวันพฤหัสถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างนะ อยากดูดบุหรี่ไหมนะ พี่วิทย์บอกว่าไม่อยากดูดเลย รู้สึกว่ามันเหม็น รู้สึกว่าไม่อยากดูดนะ เราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นจริงเหรออะไรเงี้ย ส่วนตัวพี่เองก็เดินดูที่เขี่ยบุหรี่นะคะ แล้วก็เดินไปดมในห้องน้ำ คือเราก็พิสูจน์ว่ามันจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณพระเจ้านะพี่น้อง พระเจ้าอวยพร เขาสามารถเลิกได้ภายในค่ำคืนเดียวนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะที่เห็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า พอเรามีประสบการณ์กับพระเจ้าเราก็อยากจะเห็นการอวยพรของพระเจ้ามากขึ้นนะเราก็อธิษฐานเผื่ออีกนะคะเราอยากให้พีวิทย์เลิกเล่นสนุกนะคะเพราะว่าปกติเขาจะเล่นสนุกนะคะสัปดาห์ละ 2-3 วันนะคะ แล้วก็ไม่ทำการทำงานนะคะเราก็มีความรู้สึกว่าอยากให้พระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงลองอธิษฐานเผื่ออีกอะไรเงี้ยค่ะพอเราอธิษฐานเผื่อขอบคุณพระเจ้านะพี่น้อง เดินผ่านโต๊ะสนุกนะไม่มองโต๊ะสนุกอีกเลยนะคะไม่เข้าไปอีกเลยนะเดินผ่านเฉยๆนะแล้วก็ไม่มีอาการเคยถามเขาเขาบอกว่าไม่อยากเล่นแล้วอยากเลิกแล้วคือแบบไม่อยากเข้าไปแล้วซึ่งเราก็รู้สึกตื่นเต้นกับพระเจ้ามากเลยทั้งๆที่เมื่อก่อนนะคะเขาก็เล่นมาหลายปีนะคะแล้วก็ไม่เคยปฏิเสธเลยแล้วอยากไปหาเพื่อนนะอยากสนุกสนานกับเพื่อนนะคะทำตัวแบบวัยรุ่นนะคะแล้วก็งานการที่ทำนะคะก็สัปดาห์หนึ่งก็ทำงาน 2-3 วันนะแล้วก็หยุดงานนะไม่สนใจไม่รับผิดชอบนะคะสิ่งเหล่านี้เห็นการอวยพรจากพระเจ้านะคะว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้และเราก็ได้อยู่ในประสบการณ์ร่วมด้วยเพราะว่าเราได้อธิษฐานเผื่อเขาก็เห็นได้ชัดมากเลยที่พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้เราในครอบครัวเรามีความมั่นใจในพระเจ้าแล้วเราก็เริ่มตัดสินใจเดินกับพระเจ้าเอาจริงเอาจังกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะคะเราก็ไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์เข้ากลุ่มแคร์ทุกวันพุธเราไม่เคยขาดการดูแลขาดการเลี้ยงดูจากพี่เลี้ยงเลยทำให้ครอบครัวของเรา ได้รับ การอวยพรจากพระเจ้านะคะได้เห็นคำตอบในครอบครัวนะคะเรารู้สึกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เข้ามาช่วยเหลือเราและแก้ไขปัญหาให้กับเรานะครอบครัวของเราก็ไม่มีปากเสียงกันนะเราไม่เคยทะเลาะกันเรามีแต่ความรักให้กันและกันนะก่อนมาเชื่อพระเจ้านะคะก็มีเป้าหมายชีวิตที่อาจจะเหมือนหลายคนนะคะที่ อยู่เพื่อตัวเองนะคะไม่ได้คิดจะอยู่เพื่อคนอื่นนะคะแล้วก็มีด้านลักษณะชีวิตหลายอย่างที่เราเองยังไม่ถูกเปลี่ยนแปลงนะคะแต่เป็นคนที่ชอบพูดแง่ลบอารมณ์ร้อนไม่ฟังคนอื่นไม่มีเหตุผลนะแล้วชอบคิดว่าตัวเองคิดถูกทำถูกอยู่ฝ่ายเดียวหลังจากที่มาเชื่อพระเจ้านะคะเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างมากมายพระเจ้าเปลี่ยนความคิดเราพระเจ้าให้เป้าหมายใหม่กับเราในการดำเนินชีวิตนะที่เราเองจะอยู่เพื่อคนอื่นที่เราจะแบ่งปันความรักให้กับคนอื่นให้อภัยกับคนได้มีชีวิตที่อยู่เพื่อเป็นพรกับคนอื่นได้เรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางพระเจ้าได้ผูกพันเราไว้ในครอบครัวนะคะแล้วก็จะมีอยู่คำหนึ่งที่พี่วิทย์ชอบพูดว่าถ้าเราเอง ไม่ได้เชื่อพระเจ้านะคะเราคงจะเลิกกันไปนานแล้วนี่คือสิ่งที่ยังจำได้นะคะ
เมื่อเราเองเดินติดตามพระเจ้านะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการจัดสรรจัดเตรียมในท่ามกลางความยากลำบากหรือความขัดสนนะคะในครอบครัวของเราก็เห็นการดูแลและเห็นการเลี้ยงดูจากพระเจ้านะคะใน สถานการณ์อย่างนี้อย่างเช่นสถานการณ์โควิดนะคะที่เรามีผลกระทบในเรื่องของการงานที่เราทำอยู่นะคะทางวิทย์แล้วก็พี่วิทย์เองเราก็ได้รับผลกระทบจากการถูกลดเงินเดือนนะคะตั้งแต่เมษาปีที่แล้วนะคะร่วมกัน2คนเกือบ 50% เลยนะคะก็มีความรู้สึกว่าเราต้องเผชิญกับเขาเรียกว่า แรงกดดันที่ค่าใช้จ่ายของเราที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ ความเป็นอยู่แต่พี่น้องคะรู้ไหมว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงดูแลเรา เป็นอย่างดีนะคะ ตลอดระยะเวลา เป็นปีนะคะที่เราเองต้องถูกลดเงินเดือนพระเจ้าอวยพรนะคะพี่น้องพระเจ้าอวยพรให้เรามีอย่างเพียงพอในทุกเดือนนะช่วงเดือนไหนที่เราไม่พอจริงๆพระเจ้าก็จัดสรรจัดเตรียมให้กับเรานะพระเจ้าเป็นพระเจ้าเยโฮวาฮีเรนะคะเห็นเป็นพระเจ้าแห่งการจัดสรรจริงๆแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดูของพระเจ้านะที่เราจะไม่ขัดสนในสิ่งใดเลยนะคะก็เป็นพระพรของพระเจ้าแห่งการดูแลให้เรามั่นใจในพระเจ้าของเราว่าเมื่อเราเองเดินกับพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราแล้วก็ให้เราต้องเผชิญกับเขาเรียกว่าความยากลำบากและไม่มีทางออกคนเพียงลำพังแต่เรามีพระเจ้าที่เดินไปเคียงข้างเราและพระองค์เป็นพระเจ้าที่จะทรงเลี้ยงดูเราที่เราจะไม่ขัดสนในสิ่งใดเหมือนสดุดีในบทที่ 23 นะข้อ 1 ได้บอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ย้ำเตือนจิตใจเราให้เรามั่นใจในพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ในน้ำพระทัย ของพระองค์